เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไปทำหน้าที่คุณแม่แบบเต็มที่สำหรับแป้ง อรจิรา ที่ตอนนี้แทบจะไม่ได้ทำงานหน้าจอทีวีให้แฟนๆได้เห็นกันแล้ว และหลังจากที่เจ้าตัวแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มไลโอเนลลีและไปมีครอบครัวอีกครั้ง และตอนนี้ก็มีลูกน้อยแสนน่ารักหนึ่งคน เจ้าตัวก็ได้มาอัปเดตชีวิตหลังมีลูกให้ได้ฟังแบบหมดเปลือกในรายการ Momster EP 0.85 ว่า ตั้งแต่มีลูก ความสัมพันธ์กับสามีคือตีกันเยอะ เพราะแป้งเป็นแม่มือใหม่ก็ตีกันเพราะเราเป็นคนนอย จะทำอะไรก็กังวลเขาก็บ่นว่าเราไปทำให้เขาเป็นคนเครียดจากที่ไม่เคยเครียด ก็ตีกันในช่วงแรกๆ คือครอบครัวมันก็เป็นอย่างนี้พอเริ่มอยู่กันนานมากกว่าปี2ปีตอนเป็นแฟนเราอาจจะคบหนึ่งมากสุด3 ปีพอมาเป็นครอบครัวมันเป็นการปรับตัวระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น มันเลยมีช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดี พอมีลูกก็ประคับประคองครอบครัวให้ไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น ซึ่งไม่ง่ายเลย ตั้งแต่คบกันมาเคยจะเลิกกันบ้างไหม หุยตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนมีลูกนิดนึงก็แบบก่อนท้องก็รู้สึกไม่ไหวแล้วนะจะเลิกแล้วพอท้องก็ไม่ไหวจะเลิกแล้วก็คือเป็นตลอดอาจจะเป็นข้อเสียของแป้งในอดีตที่เป็นคนไม่มีความอดทนพอมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็คิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเลิกกันแต่จริงๆมันไม่ใช่มันต้องค่อยๆพยายามคุยกันปรับกันต่อให้มีลูกแล้วบางทีเรารู้สึกไม่ไหวเราอยากเลิกเราก็พูดกับเขานะรู้ไหมว่าทำให้เราไม่อยากอยู่ตรงนี้และใช้ชีวิตแบบนี้เพื่อที่จะบอกว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างพอเราพูดกันตรงๆก็จะมีการปรับจูนเข้าหากันมากขึ้นไม่ใช่เอะอะก็จะเลิกและลูกถือเป็นกาวใจให้พ่อกับแม่เพราะตัวเองรักตัวเองที่สุดความสุขของตัวเองคือความสุขที่สุดในชีวิตแต่ตั้งแต่มีลูกความสุขที่สุดของเราคือลูก